จุดชมวิว
โอ้ยิ่งกว่าเข้าค่าย
นี่
โอ้โห ป๊าด
<laughs> เย็นกว่าเข้าค่ายอีกเหรอ ครับเพื่อนๆพามาดูจุดชมวิวโด่แม่ถันนะครับ ที่
อุ้ยพ่อตรงนี้อันตราย
อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ ตอนนี้นะครับก็จอดรถ มอเตอร์ไซค์ไว้ข้างล่างนะ คือเข้ามาในโรงเรียนที่บ้านเชิงผานะครับ แล้วก็ จอดรถไว้นะครับ สามารถเดินขึ้นมา ตรงบริเวณตรงนี้ได้นะครับ
พ่อระวังอ่ะก้อนหินอันนี้ลื่นอ่ะ ก้อนหินลื่นเอาต่อ
เอาเลยไป ก็ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีเชือกแบบนี้ให้ตลอดนะเพื่อนๆอย่าทักลูก
อะไร
ค่อยๆเดินขึ้นไป
ลื่น
ค่อยๆเกาะเชือกเดินขึ้นไป
โอ้ย โอ้ย โอ้
โอเค
เชื่อค่ะ
ครับ
อืม เออ
เป็นไงเหนื่อยเปล่า
ฮะ
เหนื่อยเปล่า
สนุก
ฮะ
สนุกมากกว่า
เรามาอยู่ในป่าเราอย่าไปพูดอะไรมั่วตัวนะ ไปเที่ยวแต่ตัวพูด ในสิ่งที่ดีๆนะครับ ค่อยๆเกาะไป
ลื่น ดูนี่
โอ้
พ่อเหยียบ
ครั้งแรกเลยใช่ไหม ฮะ
พ่อเหยียบก้อนหิน ลื่นลื่น
ครั้งแรกเลยใช่ไหม ที่พามาขึ้นอย่างนี้
หลายครั้งเลย โอ้ยลื่น เหยียบนี่ โอ้ พ่อแบะแบะก่อนโอ้ โอ้เหนื่อย
เหนื่อย
โอ้ยโอ้มาถึงไหนแล้วเนี่ย ป้าพ่อไปต่อ พ่อจับด้วยสิ
ต่อ ไป
พ่อจับด้วย
ครับจับเขาจับ
อุ้ย โอ้ยลื่นลื่นลื่น
โอ้ยทำไมมันเหนื่อยอย่างงี้วะ แค่ไม่กี่ร้อยเมตรเอง
เออแล้วนี่ พ่อตรงนี้ลึก โอ้โห โอ้โหโอ้ย
มีร่องรอยนักท่องเที่ยวก็ขึ้นมา เยอะเหมือนกันเนาะ ไป
ถ่ายต่อให้จะจริง
มาเป็นไรเป็นไรเดี๋ยวมันร่วง ค่อยๆเกาะขึ้นไป
โอ้ลื่น โอ้ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้แล้วก็ขึ้นมา
ตรงนี้ยิ่งกว่าเข้าค่ายลูกเสืออีกนะ ลานพุทธ จุดชมวิว เนี่ย
โอ้ยิ่งกว่าเข้าค่าย โอ้โห ป๊าด
<laughs> ยิ่งกว่าเข้าค่ายอีกเหรอ
โอ้ ไป
โอ้สูงเหมือนกันนะ
พ่อมาเร็วระวังลื่น
ไป ค่อยๆไปเหนื่อยก็พัก แต่ส่วนใหญ่เข้ามาตอนเช้าๆนะเขาขึ้นมาดูหมอกกันนะ
ไปดู โอ้โหคุณพ่อ
ค่อยๆขึ้นไป
ตรงนี้
เรามาตอนสาย
โอ้โห
ไม่สายแล้ว เราตอนขึ้นตอนประมาณเที่ยงครึ่ง
โอ้ โอ้ย จับได้ไหม
ได้
แต่ละอัน โอ้ย
ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ไม่ชัน
ฮะ
ขึ้นตรงนี้
อุ้ย
ขึ้นลายนี้
มาเลย
นี่ขึ้นตรงนี้ดิขึ้นนี่
โอ้ยเหี้ย
มันขึ้นง่าย ดูลายที่เราขึ้นง่ายๆลายไหนที่มันยากอย่าไปขึ้นมัน
ใส่ยินได้ โอ้ยรองเท้าจะหลุด
จะหลุดเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะหักแล้ว โอ้ยอย่าจับนะ หักเลย โอ้ พ่อนั่งพักก่อนนะ
เป็นไงขึ้นเขาครั้งแรก ฮ
สองครั้งแล้วไม่ใช่
ะ
ก็ขึ้นลอยอันนั้นอะ ตอน
ตอนนู้นขึ้นไปนู้นเขาคิชกูฏนู้นจันทบุรี มาครั้งนี้ ที่จุดชมวิว
โอ้ย พัก
โดยที่จุดชมวิว โดดไม่ฐาน อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย โหทางขึ้นก็ประมาณนี้
พ่อ เวลาลงก็ลงทางเนี้ย
ใช่ ค่อยๆลง เวลาลง
ไป โอ้ย
หรือว่าจะกลับแล้ว
ฮะ
หรือว่าจะกลับแล้วขึ้นอีกเหรอ
เอาต่อดิมาถึงเนี่ยแล้ว
เอาไป
มาถึงนี่แล้วต้องขึ้นดิ โอ้โหชันชัน
ค่อยๆเกาะไปไม่ต้องรีบ
ทางนี้ทางนี้ โอ้ไปไหนได้แล้ว
ไปลายที่เราเดินง่ายๆลูก
โอ้โห
โห
ตกลงไป มีต้นไม้ให้จับด้วย เออพ่อข้างบนนี้นั่งพักได้
ได้
เดี๋ยวเดินมาเราขึ้นไปต่อ
เออ
ขึ้นไปอีกอุ้ย
ข้างบนนี้นั่งพักได้อยู่
ขึ้นไปอีกนิดแล้วก็นั่งพัก
โหขาสั่นว่ะ
ฮะ
ขาสั่นเลยว่ะ
ที่กัดยัง โอ้พ่อนี้
เดี๋ยวรอพ่อก่อน
อ่ะ
เหนื่อยไหม
เราพักเลย
โหสูงเหมือนกันนะ
ฮะ
สูงเหมือนกัน
โอ้โหพ่อมึง ก็ เนี่ย นอนนี่ เจ้า อะไรพ่อ
ไหน เขาปลูกต้นไม้
อ๋อ
ปลูกต้นไม้ไว้นี่
เอ้ยเราขึ้นไม่ได้
ดอกอะไรวะ กระเจียวอรุณ
อุ้ย พ่อไม่ได้ขึ้นนานแล้ว
ไม่ขึ้นหลายปีแล้ว
อันนี้น่าคงมีคนจับแล้วหลายคน
เดี๋ยวรอพ่อก่อนเดี๋ยวค่อยๆขึ้นไปพร้อมกัน
ฮะ
รอพ่อก่อนค่อยขึ้นไปพร้อมกัน
โอ้ยวิวสวยแล้ว
สวยไหม
สวยเลย
มันจะเริ่มขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ยากับปู่ไม่เคยพาขึ้นมาไหม ขึ้นไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
ยาปู่
เขาจะขึ้นมาได้ไง
ยาปู่แก่แล้ว
โอ้ย โอ้ย
อยู่ประมาณกลางๆเขาอยู่เลยเพื่อน
โอ้โห
ต้องคนชอบแบบ ปีนป่าย ชอบธรรมชาติจริงๆคือจะขึ้นได้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ซ้ายมือซ้ายมือ เออซ้ายมือขึ้นง่ายกว่า
อุ้ย ไปไปไป พ่อพ่อพ่อไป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 ขอลงก่อนพ่ออย่าเพิ่งขึ้นมา ลงก่อนลงก่อนจะขอลง
ค่อยๆค่อยๆลง
เอือ เอานี้ เออขึ้นมาแล้ว โอ้ย จับตรงนี้นะ
เออ ไปถึงโน้นจุดไอไปถึงโน้นพักรอพ่อก่อน
พ่อพ่อครับ
คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่เรียวๆยาวๆหน่อยนะเพื่อนๆไม่ว่านะ พยายามถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู ทุกๆการเดินทางที่ว่า พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตาม
เอาไป
กดกระดิ่งให้ทางผมแล้วก็
ไอ้ตรงนี้มันต้องใช้สองมือ
ลูกผมด้วยนะครับ
ใช้สองมือ เออขึ้นมาเออขึ้นมาได้ จับจับเออ
โอเค
อุ้ยอะไรนะเอง
โอ้โห
อุ้ย
กิ่งไม้
โอ้โหเลือดไหลเลย
ค่อยๆดิค่อยๆไม่ต้องรีบ โอ้ เดี๋ยวพักก่อนพักก่อนพักก่อน โอเคหลังจากที่ พักเหนื่อยกัน
เดี๋ยวตรงนี้
ก็พวกเราก็ตัดสินใจไปกันต่อนะครับ
อุ้ยอะไรเนี่ยมีคนกินขนมด้วยเหรอวะ กินขนมแบบนี้ โอ้ยโอ้ย
ชีวิตเด็ดของเขานะ
พอพอ
เราเห็นอะไรเราก็เอาไว้เฉยๆ แล้วก็ไปกันต่อครับ
โอ้ยพ่อ
จะพาเพื่อนๆไปดู ข้างบนตรงนู้น
โอ้ย โอ้ย โอ้โหตรงนี้เลย
ขวามือขวามือขวามือสิขวามือเดินง่าย เออไปลายนี้ เออนี่แหละเดินง่าย
โอ้ยพ่อตรงนี้ต้องพักอีกรอบโอ้โห ไป ไปไปไป พ่อตรงนี้ต้องพักอีกรอบ
เออ เห็นบ้านตรงข้างล่างเลยนะ
โอ้ย โอ้ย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 เจ็บโอ้ย
เด็ก
โอ้ยแทขลับอุ้ย
อะไร
แทขลับกันก้อนหิน พ่อมานั่ง พ่อเหยียบตรงนั้นแล้วก็ยืดขานั่ง
นี่เป็นบนเขาแล้วเนี่ย
พ่อมันมีรอยรองเท้าด้วย
เออ
หนึ่งโรงพยาบาลอ่ะ
เออ ไปต่อ ไปต่อ
ขึ้น ยกขึ้นยังไงแบบโอ้ยได้แล้ว อุ้ย อ้าย ก้อนหินเนาะ พ่ออยู่
เออ ค่อยๆไป
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยหนาม
โอ้โห สูงเอาเรื่องเหมือนกันนะ
สูงเอาเรื่องโอ้ พ่อตีนเหยียบตรงนี้ใช่ไหม
เออ
เนี่ย
ครับ
ขึ้นมาเอออย่างเงี้ย
ตีนเหยียบแล้วค่อยส่งไป โอ้โห กี่ปีแล้ววะเนี่ยไม่ได้ขึ้นมา ขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็ ลูกชายคนโต โตเป็นหนุ่มเลย
โอ้ย
ค่อยๆขึ้นไปนะ ต้องรีบ
พอพอพอ โอ้ยอันนี้ชอบเส้นสามเส้น เส้นไหนก็ได้
เส้นไหนก็ได้เกาะไป
โอ้ย เหยียบตรงนี้
เออ
แล้วก็จับแล้วก็ขึ้น เออว่าตรงนี้ต้องซ้ายสอง
เออไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวพ่อเดินเข้าไป
โอ้ยอะไรวะ โอ้ย
โอ้ใกล้ถึงแล้วเนี่ย
ถึงแล้ว
อีกนิดเดียว
นิดเดียว
เออตรงนี้เดินง่ายอยู่ มันจะชันตอนที่ว่าเดินขึ้นมาตอนแรกๆเนาะ ระวังลื่นนะลูก พักกันตรงนี้ก่อน เหลือนิดเดียว ไม่ไกล ไม่ไกลแล้ว
หายใจไม่เต็มปอดเลย โอ้หนาม
หนามเหรอ โอ้
หายใจไม่เต็มปอด
โหดูทาง สุดยอด หลังจากที่เราสองคนพ่อลูกนะครับขึ้นมา บนจุดบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเหลือ
พ่อ
ให้อีกไม่ถึงประมาณ200เมตรไม่ถึง200เมตรแล้วล่ะแล้วเราตัดสินใจพักกันตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันชันนะครับ ส่วนตรงนี้นะผม ระหว่างผมนั่งพักเนี่ยผมเจอพระพุทธรูป
โอ้
นะครับประดิษฐานอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ท่านนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามานะครับ ก็สามารถเข้าไปกราบไหว้ขอพรได้นะครับ
เออ ก็มีอะไรจะบอก
โอเคกราบไหว้ขอพรได้นะ
มีอะไรจะบอก
ว่า
ปวดเยี่ยว
ห้ามฉี่ลูกสถานที่ตรงนี้ไม่ดีลูกเรา ฉี่ไว้ข้างล่าง
เขาเฉียข้างล่างใช่ไหม
ฉี่ไว้ข้างล่าง
ยังทนไหวอยู่
โอเค ก็ตอนนี้นะครับกำลังเดินขึ้นไปต่อนะครับ เหลืออีกไม่ถึง200เมตรแล้วล่ะที่เราจะถึง จุดชมวิวตรงบริเวณปลาย
พ่อระวังขึ้น
บนเขานะ
ระวังโดนไม้ไผ่
ค่อยๆขึ้นไป ค่อยๆเกาะเชือกไต่ขึ้นไป
พ่อ
จุดตรงนี้เลี้ยวซ้าย ลายนี้เดินง่ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไป นี่ขึ้นไปแล้วเลี้ยวซ้าย นั่นแหละ ค่อยเกาะกิ่งไม้ขึ้นไปลูก ตรงทางที่เขาเดินเนี่ย
ทางนี้ไหม
นั่นแหละทางที่เขาเดินกัน มันเดินง่าย
ลมเย็นแล้ว
ครับ โอ้โห อ่ะมาจุดตรงนี้ลูกขวามือขวามือ ขวามือตามเชือกไปเลย
ใช่เหรอขวาด้วย
เหลืออีกนิดเดียวจะถึงปลายแล้ว
อู้
โอ้โหสูงเอาเรื่องเหมือนกันนะ
โอ้โห โอ้ยโอ้ย อะไรที่มือ
จะถึงบนยอดเขาแล้ว
โอ้โห ไม่น่าไหว มาถึงขนาดนี้แล้ว ต้องขึ้น
โอเคตอนนี้ก็ผมก็มาถึงจุดบริเวณสูงสุดแล้วนะครับ สูงสุดก็เป็นประมาณนี้นะครับ
อันนี้ยังไม่ค่อยสูง
จะได้เห็นวิวแบบประมาณนี้เลยนะครับคือมากับลูกไงไม่กล้าไปต่อไงมันได้แค่นี้นะครับมันได้แค่นี้
มันได้แค่นี้จริงๆ
นะครับ ก็ ถือว่าสวยนะตอนเช้าๆนะถ้าเพื่อนได้ขึ้นมาแบบตอนเช้ามันจะเป็นหมอกนะเพื่อนๆ
หมอกเต็มเลย
มันจะลอยเต็ม
อุ้ย
รอบตัวเพื่อนๆเลยนะ
อุ้ย
จะเป็นหมอกแบบนี้ตลอดเลยนะ ที่นี่นะครับ จุดชมวิว ยอดดอย สุโขทัยนะครับ โอ้โห สวยมากๆหลังจากที่ขึ้นไปบนยอดนู้น ลงมา เป็นไงบ้าง การขึ้นเขาครั้งแรก
ยาก
ยาก สนุกไหม
สนุก อู้ขาขึ้นง่ายๆขาลงยากยาก
มันก็ค่อนข้างชันหน่อยเนาะขาลงเนาะ
มีแต่เชือกแข็งๆเนี่ย
เชือกแข็งๆก็นักท่องเที่ยวนะครับ ก็ถ้ามาก็เอาถุงมือมาด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็ พกน้ำดื่ม ไปด้วยก็ดีนะครับ ระหว่างที่ไปขึ้นไปบนยอดเขานู่นนะครับ ที่มือผมชี้นะนั่นแหละ นั่นแหละ มันก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะแล้วก็ค่อนข้างชันนะแต่มันมีเชือกให้เกาะตลอดนะสองข้างทาง แต่ก็ถือว่าชันอยู่แหละนะครับ แล้ว ใครชอบปีนป่ายเขานะครับ เห็นคลิปนี้ก็ลองมาดูได้นะครับ โด่แม่ถันอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับยินดีต้อนรับนะ
เตรียมของให้พร้อมด้วย
เตรียมของให้พร้อม แนะนำนะถ้ามาเป็นประมาณตอนเช้าๆเนี่ยคุณจะได้เห็นบรรยากาศหมอกรอบๆตัวคุณนะครับ อยู่บริเวณบนยอดเขานะ ก็คลิปนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ จะพาไปเที่ยวไหนเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เหนื่อย